ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเบิร์ดใจเย็นเบิร์ด
ใครไงลูกสาวกูเนี่ย
ใช่
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเบิร์ดเฮ้ยเบิร์ดใจเย็นดิเ
ลูกสาวมึงอะไรเหรอ
เฮ้ยยังวะ
ฮ้ยกูคิดว่าถ่ายคอนเทนต์เลยเบิร์ด
ไม่ใช่ลูกสาวมึง
เบิร์ดอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
ใส่คอนเทนต์อะไรอ่ะ
เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ยอะไรวะ
คิดว่าถ่ายคอนเทนต์ฮะ
ใส่คอนเทนต์อะไรอ่ะ
เฮ้ยเบิร์ดเล่นจริงว่ะเฮ้ย
ใส่คอนเทนต์อะไรอ่ะ
เฮ้ยยังวะ
ไอ้เบิร์ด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 
อะไรมึงอะไรฮะมึงอะไรมึงอะไร
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ยังยังวะ
เบิร์ดเบิร์ดแกเมาแกเมาแกเมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แกเมา
ไม่ใช่แล้วมึงมาดึงเสื้อกูทำไม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
แล้วไหนมึงบอกจะให้ลูกสาวกู
ปล่อยปล่อยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกสาวไอ้เหี้ยลูกสาวกูส่วนลูกสาวกูเนี่ยมึงดึงคอกูนี่เจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดหมูหยองเมาหมูหยองเมาเฮ้ย
เออ
นี่ยังวะ
มึงบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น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 เอาเอาพ่อออกไปเร็ว
พ่อก้มก้มก่อนพ่อก้มก่อนจะเอาเสื้อก่อนเอา
เอาพ่อออกไปเอาพ่อออกไป
ไม่แล้วเสื้อกูขาดไปหมดแล้วเนี่ย
เอาพ่อออกไป
วุ่นวายเถอะวะ
เอาพ่อออกไปเอาพ่อ
แล้วดูคอกูดิ
โอ้ยเจ้าเมาเจ้ากันนิสัยจังสิเหรอคอยหูอยู่
กูไม่ได้เมาว่าคุ้ยเนี่ยเมา
เออ
น่ะ
มึงเมาวะเนี่ย
เฮ้ยเบิร์ดใจเย็นเบิร์ดพี่หนึ่งพี่หนึ่งเอาเบิร์ดออก
เออ
ฮะ
ไป
มึงมึงมาดึงเสื้อกูทำไมเบิร์ด
เออเออไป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 นั่งข้าง
เฮ้ยใจเย็น
อืม
ในไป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 
สู่เขาบ่ได้ดอกจะตีสู่เขาบ่ได้ดอก
บอคอกูบาดเนี่ยตอนเนี้ย
เออ เตือนสตินะเตือนสตินะ
ฮะ
คอกูบาด
ใจเย็นใจเย็นผมบอกน้องไงนี่
เออ
บอคอกูบาด
เตือนสตินะเตือนสติเออเอา
น้องไงนี่เฮ้ยเฮ้ยเบิร์ดไอ้เฮ้ยเบิร์ด
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่หนึ่งปล่อยมาทำไม
ไอ้มึงมึงมึงเหรอมึง
ฮะ
เออมึงนู่นนู่นทางนู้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 น
มึงตีกูเหรอ ทางไหน
ไปไปพ่อเข้าไปพ่อเข้าไป
แหม
เมาเหรอนักเลงเขาบอกแล้ว
ยัง เออ ยังแวะมาตลกอีกนะ
ไปไป
ไอ้เบิร์ดไอ้เวนมึงมาคุยกับกูดิ
ติดตลกเออ เออ
ไปเข้าไปข้างในไปไป
ไม่มันดึงเสื้อกูขาดเนี่ย
เออเอาเอาพ่อเข้าไปพ่อเข้าไป
เออติดตลกเอ้
ไอ้
พ่อเข้าไป
ยต้องเตือนสตินะแบบนี้
เบิร์ด
เฮ้ยหยองเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องพูดไม่ฟังไง
เฮ้ย
ไม่มันต้องมาเคลียร์กู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
อะไรอะไรไอ้
เฮ้ยเฮ้
อะไรอะไร
อะไร
ย
อะไรไอ้มึงใคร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 มีปัญหากู ตบ ใครตบกูวะ
ไอ้นั่นก็ปล่อยมา
ไอ้เบิร์ดไปไหนละ
เดี๋ยว
เบิร์ดไปไหนละ
ไอ้นั่นก็ปล่อยมาจัง
เบิร์ด พอใจมึงยังพอใจมึง พอใจมึงยังพอใจมึง
หมันไส้มานานแล้ว
ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์มานานแล้ว
หมันไส้มานาน
จัดกูไม่มีโอกาสได้นั่งเลยถ่ายคลิปอย่างเดียวเลย
โอ้ย เออเบิร์ดบอกไอ้สัตว์
บอกกูน้องเฮียน้องเฮีย
ให้แม่ง
เออ
ให้แม่งถ่ายคลิปกันอ่ะ
เฮ้ยพี่เบิร์
เออ
กูมาถ่ายแม่งตั้งแต่แรก
ดขอบคุณมากถ่ายคลิปตลอดเลย
เออ
ไอ้เหี้ยถ่ายแม่งอยู่นั่นอ่ะ
เออกูมาเที่ยวมากินข้าว
อะไร
กูไล่มึงออก ไล่มึงออก ไอ้ลูกสาวกู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาตีกันเองตีกันเองตี ตีกันเองนะตีกันเอง
ไส้มานานแล้ว
ตีกันเองตีกันเองแล้วไอ้เหี้ย
มึงเก็บกดอะไรกับกูมึงมาตบกูเนี่ยไอ้โปรดิวเซอร์กูเนี่ย
ตีกันเองตีกันเอง ใช่หรือเปล่ามันหุ่นคล้ายๆกันหุ่นคล้ายๆกัน
ไม่มันไอ้โปรดิวเซอร์กู
หุ่นคล้ายๆกัน
แรงตบแรงตบมันมัน
เหมือนกัน ไอ้เบิร์ดตบกูห้าม
มึงเอามึงมานี่เลย
หุ่นมันคล้ายๆกัน
มึงมานี่
หุ่นคล้ายๆกันเออ
มึงยืนเรียงกันเลย
อ่ะเนี่ยมึงดูหุ่นคล้ายกันเนี่ย
มึง เรียง
เออ
ยืนดูดูยืนดูอะไร
กันดิ ยืนดูดิ
เอาดิเฮ้ยเอาที่ละเอาที่ละเฮ้ยเอาที่ละเออ
อะไร
เอาเอา
ใช่กูจะให้มึงพวกมึงยืนดูยืนดู
เอาไปเอาเปิดไป
ฮะ อะไรหยอง
หยองอะไรเอาที่ละเอาเลยเออ
น้องมึงนะกูน้องมึงเหรอ
เออเอาที่ละเอาที่ละเฮ้ยเอาที่ละเฮ้ยเอา
ไอ้กูไม่ถ่ายแล้วกูไม่ถ่ายแล้ว
เออเอาที่ละเอาที่ละเฮ้ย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 จะจื้อป่ะเนี่ยจะจื้อป่ะเนี่ย
กูจะคุยเรื่องสนุกเฮฮาไม่ได้กูจะถ่ายคลิปอย่างเดียวเลย
เออ เออ
กูมา
จะจื้อ
เหี้ยตบยังกับลูก